สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ วันนี้เรามาอยู่แปลงหญ้า ของเรานะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ แปลงหญ้าของเราก็ตั้งแต่ในมุมนี้นะครับ มา จนถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ2ไร่นะครับ แต่ปลูกไปก็ประมาณ1ไร่ กว่าๆเกือบ2ไร่นะครับ ก็จะดู ถ้าแม่ FC เห็นจะเห็นคลิปแรกนะครับ นี่เราก็จะปลูกหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราปลูกหญ้าคลิปแรกนะครับสวนหญ้ารวมใจที่เราบอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บุกเบิกแล้วก็เอาขยะมานะครับเราต้องทำการเผานะครับ นี่ครับแม่ๆครับ วันนี้พาแม่ FC มาดูนะครับ พื้นที่นะครับที่จะทำ นู่นครับ ถ้าเห็นไปนู่นก็เป็นที่ลงไปนิดหน่อยนั่นก็เป็นของไอ ที่ โรงช้างของสายฝนของน้ำฝนนะครับ ทองคูณนะครับ ตรงนั้น นี่ครับนี่คือหญ้านะครับหญ้านี่เราปลูกมาได้ประมาณ2เดือนกว่า3เดือน จะ3เดือนครับ ขึ้นได้แค่นี้ครับ เพราะว่า ปลูกมาปุ๊บเจอแล้งเลยนะครับ มาไม่ทันเขานะครับ นี่ครับ ลงทุนไปประมาณ 15,000 บาท ประมาณนั้นนะครับ 15,000 ได้แค่นี้ครับนี่ ตรงนี้ก็ประมาณ1ไร่นะครับ เกิดกระยมกระเยม นะครับ แล้วก็ จะไปตรงนู้นอีก1ไร่1ไร่นะครับ ประมาณ2ไร่นะครับ ตรงนี้ ครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้หน้าแล้งจะได้กินตรงนี้เนาะถ้าฝนมา คงจะได้กินเนาะครับนี่ ส่วน ที่มาปลูกเสริมหน้าแล้งก็ตายหมดครับนี่ตายนะครับนี่ ตายหมดเลยไม่ขึ้นนะครับนี่ ก็จะขึ้นตัวที่อยู่ในร่องนะครับ ส่วนถ้าอยู่ใกล้กอไผ่กับป่ายูคานู่นจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ติดต้นยูคานี่ตายนะครับ นี่ครับ หญ้า3เดือน <laughs> เกล็นนะครับนี่ก็เป็นสวนของเรานะครับ มีสวนเดียว นะครับ ครับ พาเดินดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะตายหมดนะครับ เหตุผลที่ตายนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ต้นยูคา ต้นยูคานี่จะดูดซึมนะครับ ตายหมดเลยครับ นี่ครับ ฝั่งทางโน้นติดไปก็จะเป็นของทองคูณนะครับ เพราะเป็นญาติพี่น้องกันนะครับสีดอทองคูณ นี่นะครับ ทำไมถึงมาแปลงหญ้านะครับ วันนี้ ก็เราได้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านผมพ่อควาน ที่เคยผูกช้างนะครับ เขาก็สร้างบ้านแล้วนะครับ ไม่มีที่ผูกช้างแล้วนะครับ ทีนี้ ว่ามีสวนไปขอเขาปลูกด้านหลังบ้านเขาก็ว่าจะปลูกหญ้านะครับเลยเขาไม่ให้ปลูกไม่ผูกนะครับนี่เราก็มาอยู่ ตรงนี้นะครับ แม่ FC เห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงที่มีรอยเผาเนี่ยครับ นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่ ที่พ่อควานทำการเผาตอนแรกๆนะ นี่ครับทำการเผานะครับ ตรงนี้ผมว่านะครับ ผมว่าจะทำโรงช้างตรงนี้แหละครับแม่ๆครับ พอดีเดินดูจนทั่วแล้วนะครับ นี่จะทำการเผา นะครับทำโรง นี่ครับโรงช้างตรงนี้เลยนะครับนี่โอ้โอ้ โอ้ย นี่ครับทำโรงช้างตรงหญ้านี่เลยครับนี่ ตรงที่ว่างนะครับยาวไปเลยครับนู่น จนถึง เพราะไม่ทำยาวหรอกครับทำคิดว่าเราจะทำได้ประมาณ2ตัวนะครับ ก็ผูก ข้างนอกอีกตัวนะครับเป็น3ตัว ก็อาศัย เราผูกข้างนอกบ้างนะครับ ให้พ่อใหญ่แก้วผูกข้างในบ้าง นะครับแล้วก็ให้ ทรัพย์มงคลโดโด้หรือผูกข้างในบ้างนะครับนี่เราจะเอาแค่6เสานะครับใช้6เสา2ล็อก นี่ครับ6เสา2ล็อกเพราะผมไป ปรึกษาพี่เล็กแล้วถามพี่เล็กนะพี่เล็กว่าถ้า1ล็อกนะครับใช้เหล็กเสา ใช้เสาเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้ประมาณ ถ้า4ต้นนะพี่เล็กประมาณ50,000นะครับ50,000กว่า ถ้า6ต้นนี่ก็ตีไปอีกประมาณ80,000คะแนนนะครับประมาณนั้น นะครับ คะแนนนะครับ ก็ได้ข่าวว่ามีแม่ๆนะครับ ได้โอนคะแนนมาช่วยพังสมหญิงนะครับ นี่นะครับ ช่วยพังสมหญิง30,000คะแนนโอ้ดีใจแทนพังสมหญิงด้วยนะครับ จะได้มีบ้านแล้วนะครับจะไปในที่พักหลบฝนแล้วนะครับ ก็ตรงนี้แหละครับนี่ผมจะว่าจะทำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำกระท่อม ครับกระท่อมด้วยนะครับ ทำกระท่อมตรงนี้แล้วก็ทำเป็นโรงช้างตรงนี้แล้วก็ทำกระท่อมด้วยนะครับ ก็ประมาณ ถ้า80,000กว่าก็ อยากได้80,000คะแนนนะ ถ้าได้80,000คะแนนเราก็จะ ได้บ้านนะครับตรงนี้ ประมาณนั้นนะครับแต่ ผมมีความคิดว่าอย่างนี้ครับแม่ๆครับ ผมคิดว่าอยากจะ เปิดโครงการเนาะช่วยบ้างช่วยร่มพัก ที่พักพิง ให้กับน้องๆนะครับน้องช้างนะครับทั้ง3เชือกนะ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะเอาบัวตองกลับมาอีกนะครับเพราะว่า ยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าน้ำไม่เลี้ยงก็ต้องเอากลับคืนนะครับนี่ ตรงนี้แหละครับแม่ FC ครับนี่ เราจะทำตรงนี้นะครับผมว่าผมจะเปิดโครงการ นะครับเปิดโครงการเป็นชื่อโครงการนะ สร้างร่มเงาให้น้องช้างนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับโครงการสร้างร่มเงาให้น้องช้าง นะครับโดย ขอคะแนนจากแม่ FC นะครับช่วย นะครับสนับสนุนนะครับ แล้วก็จะขาย อาหารออนไลน์ช่วยด้วยนะครับแล้วก็จะ เปิดขายวัตถุมงคลนะครับเกี่ยวกับ แหวนหางช้างนะครับกำไล ตะกรุดอย่างนี้นะครับถ้าแม่ FC ช่วยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาคะแนนตรงนั้นนะครับมาใส่มาทำนะครับก็ถ้าเราได้แค่เสาก่อนนะครับ เราก็จะเทเสาก่อน เทเสาไว้ก่อนนะครับอันดับแรก นี่ครับเทเสาเสร็จ แล้วค่อยขึ้นโครงเหล็กนะครับ นี่ครับเทเสาตรงนี้นะครับจะใช้6เสา นะครับใช้6เสานะครับ ประมาณ8เมตรนะครับ ประมาณช่องละ4เมตร5เมตร ประมาณทั้งเกิน5เมตรครับ2ช่องประมาณ10เมตรพอดีครับ2ด้วย1โรง เนี่ยนะครับก็ที่นี่ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับนี่ ถึงช่วงตกมันก็ไม่มีปัญหาครับเพราะอยู่ใกล้ไกลคนนะครับ นี่ครับอยู่ไกลคน นะครับ ก็จะทำตรงนี้แหละครับ นะครับแต่สายไฟนี่ไกลมากนะครับ สายไฟ 300-400 เมตรนี่ เราต้อง ใช้โซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ ก็ จะทำกระท่อมด้วยนะครับไม่สักหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงช้างเสร็จก็จะดีไม่ดีจะย้ายข้าคอกวัวมานี่ด้วยแล้วก็ทำเป็นบ้านกระต๊อบเล็กๆนะครับในนอนเฝ้านะครับ คนเดียวนะครับหรือว่า ต้อนรับ FC มาเที่ยวนะครับไม่ FC นะครับ ตรงนี้แหละครับนี่ ส่วนบัญชีนะครับบัญชีพ่อควานก็ได้คุยกับ แล้ว ปรึกษาพี่เล็กว่าต้องบัญชีเป็นบัญชีเดียวนะครับ บัญชีใหม่นะครับโดยไม่ยุ่งกับบัญชีอื่นนะครับ เพราะว่าเวลา คะแนนเข้ามาเนี่ยจะได้ชี้แจงแม่ FC ถูกนะครับ จะได้ถอนเวลาถอนออกถอนเข้านี่จะได้เห็นโดยชัดนะโดยไม่ต้องรวบไปรวมกับบัญชีที่เรา เป็นส่วนตัวเรานะครับ ก็ ตรงนี้นะครับสองหลังเนี่ยครับ หลังหนึ่งตรงนี้สองช่องนะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถต่อเติมออกมาได้นะครับตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า ไหนจะชมพู่ครับไหนจะออมทรัพย์นะครับถ้าไม่มีที่ไปตกลงก็ต้องมาอยู่นะครับบ้านคนที่สุดท้ายคือบ้านแหละครับต้องมาอยู่ก็ต้อง ก็ต้องทำที่ผูกเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็ บัญชีนะครับพ่อควานได้ไปตอนนั้นบัญชีพ่อควานได้ไปเปิด บัญชีธกสไว้นะครับบัญชีธกส เปิดไว้ตอนนั้นเขาบอกว่า รัฐบาลจะช่วยช้างนะครับรัฐบาลจะช่วย เป็นคะแนนนะครับให้กับช้างตกงานแต่ละเชือกแล้วเราบอกว่าให้เราไปเปิดบัญชีนะครับ ผมก็ไปเปิดบัญชีมานะครับเปิดบัญชีมาเสร็จก็เงียบหายเลยนะครับเป็นบัญชีธกสนะครับ ก็เลยว่าจะใช้บัญชีนั่นแหละครับ เป็นบัญชีในการเปิดโครงการ ตรงนี้นะครับนี่ หญ้าก็เขียวสวยแล้วครับแต่ว่ามันไม่โตนะครับมันแรงน้ำนะครับ นี่ถ้าได้แปลงนี้โตเราก็จะไว้ใจหน่อยนะครับแล้วก็ผมได้ไปซื้อที่ บ้านถัดไปนะครับจำนวน 7,000 คะแนนนะครับซื้อไว้แล้ว นี่นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับไว้ช่วงหน้าแล้งนะครับต้อง พึ่งพาตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่จะรอแม่ๆอย่างเดียวเนาะ นี่นะครับ ก็จะทำเสานะครับขายอาหารออนไลน์นะครับถ้าได้คะแนนมาก็จะซื้อเหล็กนะครับขึ้นโครงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สรุปว่านี่ครับตรงนี้แหละครับนี่ ตรงนี้จะเป็นที่โรงช้างของเรานะครับนี่บรรยากาศ เป็นสวนเลยนะครับงบ เป็นสวนแบบที่นี้ก็จะ เงียบเหงาเงียบสงัดนะครับ เพราะว่าข้างบนนู้นฝรั่งก็มาทำนะครับฝรั่งมาทำเป็น คอกหมานะครับเป็นที่กับรอบรองหมาจรจัดนะครับฝรั่งมาจากไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้แหละครับ ก็ส่วนโครงการเราจะเปิดวันไหนนะครับ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มเปิดโครงการ นะครับ โดยการ ไม่ทราบว่าจะไลฟ์สดวันแรกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโครงการไปพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับโครงการ สร้างร่มเงาให้น้องช้างนะครับนี่ โดยช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ ก็พอดีได้คำแนะนำจากควานต้นด้วยนะครับควานต้นว่าต้องให้เรามา ดูสถานที่แล้วก็เปิด โครงการเองนะครับแล้วควานต้นก็จะมาช่วยนะครับ มาช่วยเป็นสะพานบุญให้นะครับแล้วก็ผมจะ พาควานช่องหลายๆช่องเช่นช่องพี่เล็กช่องนู้นช่องนี้นะครับมาช่วยนะครับ ช่วย นะครับสำหรับ ฝนตกครับตอนมาใหม่ๆฝนตกก็ได้พี่เล็กนะครับให้แม่ FC สั่งดินมาให้นะครับสั่งดินทรายมาให้ครับทีนี้ เนี่ยฝนจะถึงหน้าฝนเลยแล้วครับก็เป็นห่วงน้องช้างเนาะ บางทีก็พุ่มพวงก็ไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวพ่อควานถ้าได้เสาขึ้นมานะครับพ่อควานได้ ขายนู่นขายนี่นะครับออนไลน์ก็จะแบ่งเอามาใช้ทุกวันนะครับถ้าไปไล่ควานต้นก็จะแบ่งใส่ บัญชีทุกวันนะครับ <coughs> พอได้สร้างร่มพักร่มที่พักพิงให้น้องๆเนาะ ก็กราบ กลับไปยังแม่แม่ FC นะครับ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ พวกเรานะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดก็จะได้เปิด โครงการสร้าง ที่พักให้น้องๆนะครับนี่สร้างร่มเงา สร้างที่พักพิงให้น้องช้างนะครับ โครงการของเรานะครับ จะเปิด วันนี้นะครับโอ้จะเปิดพรุ่งนี้เนาะ ก็กราบขอแม่ FC ด้วยนะครับ นี่กราบ ขอความอนุเคราะห์แม่แม่ FC นะครับ ทุกท่านนะครับที่ มีจิตศรัทธานะครับ ที่อยากจะสร้างร่มเงาให้กับน้องๆช้างนะครับ นี่ ฝากเป็นโครงการ สร้างร่มเงาให้น้องช้างด้วยนะครับ อ๋อนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ ข้างบัญชียังไงเดี๋ยวผม ลองเปิดแบบจะเปิดแล้วก็ เสียบบัญชีไว้นะครับ นี่ก็ ขอบคุณด้วยนะครับนี่ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แม่แม่ FC นะครับทุกท่านที่แนะนำว่า จะให้เราเปิดโครงการนะครับ ขอบคุณที่ให้ความรู้ขอบคุณที่ให้ กำลังใจพวกเราช่องเล็ก ๆ เสมอมานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดและช้างตกงานทั่วจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ